องสาวเชื่อคำของพี่บ่าวอย่าเล่าเล่าไปเชื่อใครเชื่อพี่บ่าวอย่าเชื่อใคร
เปล่าอย่าเชื่อใคร
ลูกใครสวยจังหูขอเป็นคู่น้องได้ไหมลูกใครสวยจังหูขอเป็นคู่น้องได้ไหมมีแฟนหรือยังสามไว้ส่วนพี่ชายไม่แฟนมีพี่ชายยังไม่
ลูกใครสวยจังหู้ มี ต่อไปพาท่านไป เขมรครับ อ่ะ
เนียงเอ้ยโอเนียงกมอมโอเนียงลบโมเธอสแร
อ่าน
เนียงเอ้ยโอเนียงกมอมโอเนียงลบโมเธอสแล อันแจมเอาระแม่โมเธอสแลส่วนละเป้าเธอจะกาพลองเด้อ
ต่อไปภาค
พิสดาร
พิสดาร
ภาคใหม่ล่าสุด
โอ้โหลีลา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ปากอีกแล้ว
จะ
ปากอีกแล้ว
จะจะจะ
เฮ้ย
ไม่ยังล่ะ
เป็นยังมอง
ห้องตอนไหนล่ะหยอง
อ้าบักปอบ
ไม่ยังล่ะปะกันนี่
โอ้ย เขาห้องอะกูนี่เดี๋ยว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 มึงไปอยู่ใส่มา
เออ ฮะ
กูเป็นกูเป็นภาษาอีสาน
มึงเป็นอีสานกูโหอยู่
เอออันนี้เป็นปักใต้
เป็นปากใต้
เป็นเป็นปักใต้ไอ้นี่คอมเมนต์
เขมรกับเขมรโคตรน้ำเบียร์ผุดที่ล่ะ
มึง มึงออกมาเป็นภาคเหนือ
ให้กูเป็นภาคเหนือ
เป็นเหนือเลย
เป็นเหนือส่วนตีนยังกูคนจะโสธร
เอา
ถ้าบางนี่หลงศาสตร์ถึงมึงว่าลืมตีนนกสองหัวรักเมียเตะแม่โมเจริญเหรอมึงนั่น
มันบ่แม่นบักแย้มเดี๋ยว มันเป็นยังซี่
มันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหน
คือแบบว่ามึงพี่ติพี่ติ
พี่ตี
สมมุติเอาแกล้งเอา
โอ้ยเฮ็ดตีเล่น
เออติเล่น
แม่นบอก
เออ
เอาไหมเสือตัวสัน
เออดนตรีมา
อ่ะภาคภาคใต้
เธอจะกาพลองเด้อ
อ่าต่อไปภาคเหนือ
เอาได้ยาว
จะจะอ่าอ่าดูลีลาการรำที่อ่อนช้อย
มีขาเด้อ
เออ นั่น
อ้าวปากอีกเลย
บักคามึงเอ้ย
เป็นอย่างเขมรขึ้นเล่นของต่ำอย่างสั่นเจ้า
ขมาน่ะโมจริงเพลงล่ะยิงยงยอดบัวงามล่ะขมาโมจริงเพลงยิงยงบอดบัวงามล่ะโมเกิดเดสอพองก็ยิงหน้าแย่น่ะ
เหรอ บอกสลับพองบอกสลับพองเสนานที่แกะสมุทิโตรทำไมหมาสีแม่มึงนั่น
อุ้ย มันมีอะไรเย่เย่ขแม่นะ
เอาส่วน
เออโมสนับขมาโมสนับ โมสนับยิงยงยอดบัวงามน่ะ มันเกิดเตมันอาราบานเอ้ยมันเกิดสไตรมันพอสไตรฉัน มันเธอนี่เธอก้อย ทะเลียดเจ็ดเย็นอ่านเย็นโอกด
ฟักจู เอาส้นตีนมาใส่ปากข่อยวะนี่ไหม
เอาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต่อต่อต่ออาสิบดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พัก
เอางี้
เออต่ออาสิบดีกว่า
พักใต้นะ
หลบไปก่อนหลบไปก่อนถ้าต่อเขมรไม่ได้เดี๋ยวมาต่อภาคใต้ดีกว่า
เออ ยาวยาวยาว ต่อต่อพี่เบ้านะโอเคละ
อ่า
มันร้องได้หรือเปล่า
ภาคใต้หนังตะลุง
พี่รักน้องแจ๊กแจ๊กไม่ลอกแลกหลอกน้องสาวพี่รักน้องแจ๊กแจ๊ก
พี่รักน้องแจ๊กแจ๊ก
ไม่ลอกแลกหลอกน้องสาวเชื่อคำของพี่บ่าวอย่าเล่าเล่าไปเชื่อใครเชื่อพี่บ่าวอย่าเชื่อใคร
ไม่รอกเล็กหลอกน้องสาว
ลูกใครสวยจังหูขอเป็นคู่น้องได้ไหม
เจ๊เจ๊
อืม
ลูกใครสวยจังหูขอเป็นคู่น้องได้ไหม มีแฟนหรือยังสามไว้ส่วนพี่ชายไหมแฟนมีพี่ชายยังไม่
พี่ชายยังไม่มีมา
ตามเลยบ้าเว้ย
เออ
ต่อผมเลยต่อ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 
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหลีลาไหมลีลาไหม
นี่เออนี่ภาคใต้ต้องอย่างนี้ อ่ะตึงตึงตึงอ่ะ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  จ้าโอ้โห
มันจะร้องตอนไหนนี่
นี่
โอ้ย อ้าว เป็นเพื่อไอ้บ้ามาลองต้อพุ่มลาว
พี่เบ้าจะพี่ล่วงจะให้น้องร้องตรงไหนนะ พี่พี่ล่วงคนที่ไหนอ่ะ
พวกคนตาย
คนตาย
คนตายแล้วแลกมาดีคนที่ไหนอ่ะ
ผมคนยโสธร
โอ้ย
โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวคนตายนี่พี่ล่วงคนที่ไหนอะ
เอาพวกคนตาย
พี่ล่วงคนตายวะ
เอาเอาเอาเต้นเต้นเต้นแลกมานี่คนที่ไหนเราเนี่ยคนที่ไหน
โอ้ยดีใจจริงๆมาพบคนตายด้วยกันนะ <laughs> คนดอ
โอ้ย แลกมานี่ไปด่ากันทำไมไม่รู้เรื่อง
คนที่ไหนคนที่ไหนนี่
ผมผมคนสงขลา
คนสงขลา
คนสงขลา
สงขลาจังหวัดอะไรอะ
จะ อ้าว
<laughs> ดี
สงขลากับจังหวัดสงขลาจังหวัดหาดใหญ่พื้นแล้ว
ไม่ผมเคยไปหาดใจเห็นมันใหญ่กว่าสงขลา
โอ้ยเขาแกล้งทำมันมันใหญ่
เลอะ
เออ
เออเลยพี่ลูกอยู่เปิดได้อะ
อำเภอจะนะทางไปนาวีอะ
ต่างไปหน้าวีอะ
เออตรงหัวโค้งหัวโค้งมีต้นเมาสองต้น
บ้านอยู่แค่ไหนอะ
อ่ะ
อยู่ตรงหัวโค้ง
ตรงหัวโค้งเลย
ใช่แล้วใช่แล้วมันเลยนี่มันเลย
อ้าวมัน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 แล้วบ้านเหลารู้
บ้านมุงสังกะสีนะ
มุงสังกะสีสีเขียว
มีเส้าต้นเดียว
อุ้ย
ใช่ไหม
เศร้าตัวเดียวมันสร้างพระภูมิเข้าไปในมีแปดเศร้า
เออมันเลยมันเลยนี่เออแม่แม่เติ้ลนะแม่เติ้ลอยู่ในซ่านพระภูมิเนี่ย
มันมัน นั่ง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  ไปไหว้สร้างพระภูมิ
แม่เติ้ลชื่อป้านี่ใช่ปะ
อ้าวไม่รู้จักแล้ว
แม่เติ้ลชื่อป้านี่
เอาเอาเอา
เขาข้าวอ้วนๆใช่ไหม
เขาเข้าอ้วน ตัดผมลอยคอ
ตัดผมลอยคอ
เออ
มีไฟตรงนี้
มีไฟดัดทราย
หัวนมข้างซ้ายบอด
เฮ้ย ข้างขวา
เออข้างข้างซ้าย
ข้างขวา
เออขวามึงกับซ้ายกูนะ
เออ มันแล้วมันแล้วเดี๋ยว
คิวดกๆอะ
คิวดกดกอายุหกสิบหกปี
กะลีเกาอะ
โอ้ย ค่าของดีภาษี
ค่าของดีภาษี
แรกไม่รู้เรื่องมั้งแหละไม่ใช่คนตายอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจจริง
แม่ยัง
เจ้าคนจังหวัดใด
เอา คนจังหวัดเลย
เจ้าคนเลยบ่
เออ
เอ้าเจ้าก็อยู่ใกล้ๆ
อีสานตอนเหนือ
โอ้ยเจ้าอยู่ใกล้ๆบ้านพี่น้องคอยเลย
เอาพี่น้องเจ้าอยู่ไสล่ะ
อยู่วังสะพุง
โอ้ยออกจากจังหวัดเลยมาหกสิบสองกิโล บาทเท่ากับพ่อบอก
โอ้ยพี่น้องกันเดียวดิ
โอ
เออ้
ยฟังไปฟังมาแม่นคนทั้งบ้านเดียวกันตัวนี้
เอา
อันบ้านเจ้าอยู่ไสก่อน บ้านเจ้าอยู่ไส
จังหวัดเลย
โอ้ยมันก็ทางบ้านทางผ่านบ้านข่อยนั่นแหละมันเสียดมันแยกกันน้อยเดียวนึงอ่ะ
เอาแล้วบ้านโตอยู่ไสล่ะ
อยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น
โอ้ขับคายขับคายอยู่ว่าจีทักอยู่คือกันนั่นแหละ
ไม่ยังอ่ะ
แม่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 โตถือสีเป็นบ่
แม่น
แม่ยายสีเป็นบ่
แม่ยายสีแม่พูดได้จังไหนนี่
ว้ายเคยไปเที่ยวอยู่
ข่อยกับคุณนะเจ้าคือมันรัดสิคือพี่น้องข่อยก็ยังนึกอยู่ในใจเอ๊ะเจ้านี่ซื้อบักปูเป็นบ่
เออเออแม่น
อยู่บ้านซื้อบักปู
เออเออแถวแถวแต่บ้านกันบอกปูบอกปู
แรกแม่ผมลูกไม่หวดอันบ่
โตขึ้นมารู้จักแม่ข่อยล่ะ
เอากับแม่เจ้ากับแม่ข่อยก็ไปกินหมากน้ำกันซูมือ
โอ้ยที่ที่โตไปปีนต้นหมากให้เขานั่นบ่
เออ
จำว่าได้ปากอา
หมาสีแม่งเอ้ย
ได้ได้กลับบ้านจะเทือนบ่ล่ะ
โอ้บ่ได้กลับโดนแล้วเจ้ากลับบ้านบ่นี่
กะว่าปีที่แล้วที่ไปสงกรานต์บ่ได้ไปกลับไปปีนาเนี่ย
บ่
เออ
ได้ข่าวว่าแม่เจ้าได้ผัวเด็กหน่อยบ่
ได้หลานน้อย
โอ้ได้หลานน้อย
มึงไปเอาข้าวมาจากได้ผัวเด็กน้อยปากฮามึง
ก็พอเจ้าตายหลายปีแล้วเนาะ
อุ้ย
ปล่อยมันไปเพิ่นเงียน
คนที่ไหน
ไม่ยัง
อีน้องคนเหนือ
คนเหนือแต่แต่ละกะ
แต่ละกะ
อ้าวคนเหนือแต่แต่ละกะคนเชียงใหม่ไหมกะ
คนเชียงราย
เอาคนเชียงราย อ้าวอยู่ใกล้ๆฮาเลยฮาก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว อู้อะหยังกันล่ะ ขออู้แต่คนบ่ได้กะ ไปจะได้มาจะได้กันกินข้าวแรงแล้วกะ
อ้าวขิงขิงอู้จากนี้คนคนจังหวัดอะไรอย่างไง
คนพะเยาเจ้า
คน คนพะเยา
อยู่คนพะเยาเจ้า
โอ้ยดีใจปะปะคนเหนือด้วยกันแล้ว
ดีใจแท้ๆเนาะ
เอ้ ยนอดีใจเออ มันนอนยังโอ้ยคนเหนือมันนอนง่ายนอนได้แท้
คนเหนือชอบนอนเจ้า
เอ้าถามจริงๆคนเหนือใช่ไหมเออที่บ้านทำอะไรอย่างกันกินล่ะ
หุงข้าวกินเจ้า
โอ้ บ่ใช่จะอ่านที่บ้านอะยะงานยะการอะไรอย่างกันกิน
อ๋อก็ทำไร่ทำสวนแล้วเจ้า
โอ้ทำไร่ทำสวน
เจ้า
โอ้มีสวนหลายกะ
แปดสิบไร่
โอ้แปดสิบไร่
เออ
นั่นก็พ่อเลี้ยงนะกะ
บอกว่ากูมีพ่อจริงเนอะ กูบ่เคยมีพ่อเลี้ยงเดี๋ยวถีบกระเด็นเลยแม่กูบ่ดอกทองเด้อ
เฮ้ย บ่ใช่จะอั้น
ฮะ
คนมีไร่มีนามีเงินมีทองทางภาคเหนือเขาเรียกพ่อเลี้ยง
โอ้โหคนนับหน้าตีตา
เอ้
จะอั้น
ย มีไร่อย่างบ้างอะ
ก็ทำไร่ทำหลายอยากรับไร่ไร่ไร่กาแฟก็ทำนะ
โอ้ ไร่กาแฟกี่ไร่ไร่กาแฟกี่ไร่
เออไร่กาแฟประมาณสิบห้าไร่
โอ้สิบห้าไร่
คือ
โอ้
อ่ที่เหลือก็เป็นอ่า
ไร่ไร่ไร่
เป็นไร่ลำไย
ไร่ลำไยกี่ไร่
สาม สอง
สามสิบไร่
สองไร่
ส
เออแล้วที่เหลือก็เป็นไร่สตอหมดเลย
เอ้ย สตออยู่ภาคใต้แหละบักซัด
สตรอเบอรี่ไหนควาย
สตอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แล้วก็บอบอกโอ้ยเหรอโอ้ย
เอ้ย ถามจริงๆหน้าตาโตนี่บ่น่าอยู่อำเภอวังสะพุงนะญาติพี่น้องอยู่นั่นติ
ครับพี่น้อง
แล้วบ้านเกิดอะบ้านเกิด
สีเกตครับ
ศรีสะเกษ
เออ
ก็เขมรนั่นตัว
เอาก็เขมรนั่นแหละ
คือไม่เห็นว่าเขมรล่ะ
โอ้ยขมาเยยขเมรนะ
เฮ้ย
เยยขเมรอาอาอำเภอกระทรักโดสรกนาอำเภอกระทรักอ่ะมันเมียนเตเยยขเมรเอาเฮ้ยนะ
โอ้บองบองบองอยู่กันทรัก
บ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้าน
บองบอง โนสรกนา โนสรกนา
โอ้ สรกศรีสะเกษนะ
สรกศรีสะเกษ
อืม
ขมาด
เออบองขมาน่ะ
ขมาดโรบุรีโรบุรี
นี่
ง่ายไป
โอ้บองโรบรี เมียนประปวนเลย
เมียประปน
เมียนประปวนเนี่ย แบบ ขมาในเมียนปรวน
เมียประปน
เมียนปรวนอำเภอกระทรักจังหวัดศรีสะเกษสรกยืนรุกเนีย
เออ
รุกเนียกบกบเนียรุกเนียบาดเนี่ยบาดมันโตเฮ้ยโตเบียสรอบพรองมันเกิดตีสอบพรองนี่มันยังไงแก
เออบองบองบองอ่ะพอก่อนพอก่อนเอาสั้นๆยาวๆขมาดงง
อุ้ย คนที่ไหนอุ้ยคนที่ไหน
อุ้ยเป็นคนมอน
เป็นคนพระประแดงคนมอญ
อืม
พระประแดงสงกรานต์ในคนมอญเล่นสงกรานต์สนุกสนานมากจริงๆเลย
ใช่แล้ว
อ้าวเคยไปเล่นไปเที่ยว
น่าจะไป
เดียวเดียวเดียว พี่อยู่ที่ไหน
อยู่พระประแดงคนมอญ
ผมกับคนมอนคือกัน
อืม
ผมเว่ามอนกับเป็น เอาเฮ้ยเป็นยังบ่มา
โอ้เว่ามอนบ่ค่อยถนัด
ไม่ถนัดแล้วทำไมไม่มาหาผมคุณนั่งคันราคาซังได้ยังไง ผมมีโครงการโครงการงบประมาณแปดหมื่นล้านที่เขาสร้างนะเขาสร้างไว้ทำไมเขาสร้างไว้ทำไม เขาสายเขาเขารูปตัววายถนนวิภาวดีเป็นโลการของฮอกเวลเขาสร้างทีหนึ่งนี่เสาต้นหนึ่งนี่ประมาณสี่ร้อยล้านเดี๋ยวนี้เขาขายสองหมื่นแปดมีคนซื้อไหมแล้วคุณจะแย้งผมทำไมคุณ คุณให้ผมเดินตามหลังคุณทำไม ผมพยายามคุยให้คุณได้เข้าใจ เกี่ยวกับโครงการโครงการสองโครงการแปดยังไงครับรักษายังไงสุดแท้แต่ผมแถลงได้ทั้งนั้น ผมพูดตามความประสงค์ตามความเป็นจริงแล้วคุณจะ